มีการพูดที่ดีการพูดที่ดีออกมาแน่นอนผู้โดยสารของเราหลักเลยผู้โดยสารเนี่ยไม่มีใครแล้วครับที่ไม่ชอบคนพูดจาไพเราะฉะนั้นเราจะต้องไม่พูดจายั่วยุเสียดสีให้ผู้หนึ่งผู้ใดปฏิในการปฏิบัติหน้าที่ ไม่ให้ร้ายกันนะครับไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้โดยสาร นะครับไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้โดยสารไม่ตะคอกผู้โดยสาร คำหยาบไม่พูดไม่ล้อเลียนผู้โดยสาร ไม่ตำหนิผู้ใดในการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ขอโทษเมื่อเมื่อพลาดพลั้ง นะครับแล้วเเมื่อเขาทำดีเราก็ต้องขอบคุณหรือเขาให้ทิปเราหรือเขา เก็บสิ่งของอะไรให้เราไว้หรือว่าชมเราเราก็ต้องกล่าวขอบคุณเขา ผู้โดยสารนะไม่ทำให้ผู้โดยสารได้รับความอับอายไม่ถากถางไม่ปิ้นป้อนกลับปลอกนะครับไม่ชวนผู้โดยสารทะเลาะอันนี้สำคัญนะครับ ผู้โดยสารบอกหนวกหูครับเดี๋ยวผมปิด หรี่วิทยุให้นะครับไม่ใช่ผมชอบฟังอ่ะอย่างนี้มันก็ไม่ใช่หัวใจบริการแล้วนะครับไม่พูดจาให้ร้ายหรือแช่งชักผู้โดยสาร